เฮ้ยเชื่อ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 เฮ้ยเหรองัวน้อยของพี่เรียนไอ้เหรอ ไอ้ไอ้วะ ไปวะ เฮ้ยเจ็ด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  ยังยัง อีกสักทีสิหนีแล้วหนีแล้วไอ้เยอะไอ้เยอะ เดี๋ยวเขาวิ่งมาหาคืนเด้อแจงมา จับมาโยนใส่แฮบ จะให้ยูดุง เมือ เป็ดเน่าเป็ดเน่าเป็ดเป็ดย่องเป็ด ถอยมาเป็ดย่องมา มา มาปิดก่อนเร็วถอย ถอยมาปิดเร็วปิดปิดไฟปิดก่อนแล้ว อ่ะโอเค แน่แน่แน่ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับผม วันนี้ก็แสดงเสร็จแล้วนะครับรอบเช้านะครับ ก็มีธุระด่วนนะครับต้องไป ต้องเข้าไปในเมืองนะครับ ก็เลยแบบว่าต้องกลับบ้านก่อนนะครับผม มาจ้ามา ดู น้องไม่น้องไม่กลับบ้านวะเดี๋ยวไปก่อนเด้อ วิ่งสักรอบไหมครับผมทุกคน แล้วไม่เคยวิ่งสายนี้เลยมา โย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 ่อู้ยาดีเนี่ย หญ้าขึ้นเยอะมากนะครับผม วันนี้วันเสาร์นะครับเรามาแสดงรอบเช้ากันนะครับ ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อวานฝนตกตั้งแต่ เท่าไหร่หนึ่งทุ่มจนถึงหกทุ่มเลยมั้งครับมามา โอ้ยไปก่อนดีกว่า มีเด็กลีลานะครับไม่อยากกลับบ้านนะครับ จุก เข้าห้องน้ำก่อน มันเป็นยังไงนี่ เฮ้ย แล้วก็แอบเหมือนตอนนั้นหรอก เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตลากแจงกลับบ้านก่อนครับผม ไปกินยาที่บ้านยาที่บ้านเยอะวันนี้มาในคอนเซ็ปต์แม่นางเสือนะครับผม เฮ้ย นี่มา ไปพวกเรา กลับบ้านกันนะครับ ก็ พาจุ๊บแจงไปถึงบ้านเสร็จปุ๊บก็ต้อง บึงเข้าไปในตัวเมืองเลยนะครับผม อ่าแล้วก็เรามีเรื่องสำคัญนะครับ ที่เรายังไม่ได้แจ้งหรือว่าวิวแจ้งไปแล้วนะครับ ก็คุณพ่อนะครับอ่า ย้ายจากในโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ มาอยู่โรงพยาบาลประจำอำเภอแล้วนะครับผม ก็อาการดีขึ้นนะครับเมื่อวานคุณหมอเซอร์ไพรส์มากนะครับ ก็ บอกว่าให้คนไข้กลับบ้านได้แล้วนะ คือตอนนั้นนะครับก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าอีกประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ ถึงจะให้คนไข้กลับบ้านได้นะครับคือคุณพ่อผมนั่นแหละอากงนะครับ ก็ มา พวกเราก็เตรียมแบบตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับตั้งหลักไม่ทัน เราก็เลยต้อง ให้ไปอยู่โรงพยาบาลท่าตูมก่อนนะครับประจำอำเภอนะครับ ต้องไปอยู่ไปพักฟื้นรอก่อนนะครับก่อนจะกลับมาบ้านนะครับ ก็ในระหว่างนี้ก็เราก็ต้องรอช่างนะครับ รอช่างเขามา รอช่างมามาทำห้องให้ใหม่นะครับ ทำห้องให้คุณพ่ออยู่นะครับผม อ่าเพราะเขาบอกว่าคนไข้นี้แบบแก อะไรอะ ฟื้นฟูร่างกายแบบ ฟื้นฟูตัวเองได้เร็วมากมามาจีดากิ มา จีดุงจีดุง เออ แวะตลอดทางเลยนะครับผม ตอนมาก็แวะตอนกลับก็แวะอีกนะครับเดี๋ยวกินหญ้าตรงนี้ก่อนนะครับหญ้าสวย แล้วก็ยิ่งจากเหรอผมบอกว่าก็หยุดหยุดยืนกินนะครับ แม่นางเสือของเรานะครับเตะบอลกลับเข้านะครับวันนี้ชนเสานะครับผม มุมเดิมเลยนะครับมุมเดิมที่เตะเข้าเมื่อวานนะครับ กินยาไปก่อนก็แล้วกันหันไปมองคนข้างหลังมับ สงสัยหมอแจง ฮะ นี่น่าจะกินเถาวัลย์นะครับโอ้ย จะกลับไปทางเดิมไม่ได้นะแจง พวกเราไปอีก เดินไปทำงานเดินกลับบ้านด้วยกันนะครับ วันนี้ใช้เสียงกับจุ๊บแจงเยอะมากนะครับผม ผมมาเหรอ เวลาข้ามถนนผมจะชอบให้จุ๊บแจงรีบนะครับ ไปไป ไปไป ก็มีเสียวกันบ้างนะครับผม ไปเดินไป เดี๋ยวไปทักทายพี่น้องงัวของพี่เลนดีกว่า เยอะ อร่อยจริงๆเลยนะครับผม ก็หน้าฝนนะครับหญ้าธรรมชาติเยอะมากนะครับผม ดูนะครับเขียวเต็มข้างทางเลยนะครับ มามามา โอเคโอเค มา แก อ่าแจ้งแจ้ง ไปกินหญ้าเขาได้ยังไงโอ้ย ไม่มีคนเห็น โอ้โหคาปากเลย เป็นทางที่เรากลับบ้านทุกวันนะครับผม เมื่อกี้ผมขี่จุ๊บแจงมาแล้วนะครับขี่ออกจากศูนย์ไม่ได้นะครับผม โอ้ แจงอย่าบังคับให้ให้ผม เดินด้วยนะครับ วันนั้นก็ยังขี่กลับบ้านอยู่เลยนะครับผม วันนี้ต้องให้ผมเดินด้วยเอียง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  สงสัยอะไรอีกนี่ฮะ สงสัยคนนะครับ สงสัยใคร ไปเดินไป เวลานี้ไม่รอกันเลยเวลานี้ เดินไป ดูนะครับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะครับผม น่าจะตกตอนกลางวันเลยผมว่านะ ดูไปไป นี่ถ้าออกมาในถนนก็ ถ้าไม่มีเพื่อนผมก็ต้องจับนะครับ เพราะว่าจะได้แบบปลอดภัยด้วยนะครับผม วันนี้มาคนเดียวนะครับฉบับแบบรีบนะครับผม ใช่ไหม ทักทายพี่น้องงัวกันไหมแจง เด้อ ดู อร่อยนะครับอ๋อตกใจแสลม <laughs> เหมือนจะตกใจแต่ถอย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  จะเข้าไปทำไมนะนะ เข้าไปร้านส้มตำยายอ้วนนะครับ <laughs> เข้ามาบ้านยายอ้วนนะครับ แจงไปทักทายพี่น้องงัวไหมแจงมา ไป ดูนะครับ อร่อยมากเลยนะครับผมพี่น้องแมวแจง ไม่ช่วย เพื่อแมวแต่กี้ อ้าวพี่น้องแมวไปแล้วนะครับ เจ้เยอะ เยอะ เฮ้ย อะ แจงแจงพี่น้องงัวแจง ทักทายพี่น้องงัวไหม ไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วนะครับผมเชื่อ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  เฮ้ยเชื่อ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 เฮ้ยเหรองัวน้อยของพี่เรียนไอ้เหรอ ไอ้เจ๊วะ ไปวะ ไปเจ๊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  ไปวะไปอีกวะ มามา เยอะยังยัง อีกสักทีสิหนีแล้วหนีแล้วเอ้ยเยอะเยอะ เดี๋ยวเขาวิ่งมาหาคืนเด้อแจงมา จับมาโยนใส่แฮบ แจงให้ยุง เยอะ เยอะเยอะมามา ป่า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 ไปบ้านไปบ้าน พอหอมปากหอมคอนะครับผม เยอะ มักไหวคู่เลย เยอะยก คู่อะไรป่ะพ่อ หวยเล่น ป่า วัวพี่เรียนนะครับผมไปอีกรอบ ดีตัวเลยฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  โจกชะตามาถึงพี่น้องงัวโอ้เจ้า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 เจ๊ปะ โอ้ยมีโยนใส่มีโยนใส่ งัวน้อยของพี่เรียนนะครับผม ไม่ได้เล่นกับพี่น้องหมูก็เล่นกับพี่น้องงัวก็แล้วกันนะครับผมมา เออจียงด้วย จียงด้วยมา ไอ้มักแกนกูครับณกอดลี อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยลื่นครับผม เอาป้าจุกท่าตูมแล้วครับ แล้วแม่แล้วแม่ให้กระติดโควิด ตามเมือง ติดโคเมือง ตรวจเพื่อท่าตูม หนูให้มาติด เฮ้ยดิ่งแรงแม่ได้ตอนนี้ เออแต่กล้วยว่าซะแล้วครับดีขึ้นมากเลยหนูให้อ๋อ อ๋อจุดพอเราสุรินทร์เอาไปทึนบาติดเอาไปทึนบาติด ทึนบาติดน้องจังอ่อนใหญ่กว่าท่าตูม โทรจูงไงไป กลับบ้านเลยไปเก็บเสื้อผ้าเก็บของกลับบ้านไปแล้วเตรียมตัวทัน โอ้ มา เยอะ นี่นี่ โกโก้ เยอะ โมดตลอดก็มาขัดเบา มา มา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  ไอ้ก็รอบยักษ์ลบดุงเนี่ยมักโกละไว้เนี่ยฮะ ยิงยองพี่ บะ ฮะเฮ้ยเฮ้ยบะบือเนอะ มา โอ้ เฮียงน้ำยักษ์ลบดุง โอ้ อ่าเมื่อกี้ก็ป้านะครับป้าถามข่าวของคุณพ่อนะครับ ก็ผมบอกว่าคุณหมอให้กลับบ้านนะครับผมอ่าตามที่ผมพูดเกริ่นไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับผม อ่า กอย ช้าๆวันนี้ก็นอนหลับแล้วนะครับจุ๊บแจงนอนหลับแล้วนะครับผม ก็ไปเล่นงัวน้อยของพี่เลนนะครับผม ไปเล่นงัวน้อยของพี่เลนนะครับผมผมว่าแล้วต้องเป็นวัวพี่เลนแน่นอนเลย ตอนแรกไม่กล้าไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าอะไร มา เรียกว่า วันนี้วันนี้ วันนี้เปิดประตูบ้างลูกเลยวันนี้ นี่ครับผมสงสัยใส่ ใส่ใส่โบแม่นางเสือแล้วมีพลังนะครับผม ไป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  แม่พี่ฟ้ามาเนี่ย เมื่อ เป็ดเนื้อเป็ดเนื้อเป็ดเป็ดย่องเป็ด ถอยมาเป็ดย่องมา มา มาปิดก่อนเร็วถอย ถอยมาปิดเร็วปิดปิดไปปิดก่อนแล้ว อ่ะโอเค แน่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  ปิดยังไงปิดมามาถอยมา จก จกมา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 จกจกจะไปหาแต่กล้วยได้นั่นมา ถอย ถอยมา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 ปิดก่อนเร็วลูกปิดก่อนเร็วมาไปปิดอีกเร็ว มันยังไม่สวยอ่ะปิดเลยดิ ปิด ปิดปิดไม่ใช่ออกถอยกี่กี่ถอยมา คิดถึงพี่น้องวัวขนาดนั้นเลยบ่ปิดดิดิเออ นี่กี่ ปิดดีๆสวยๆสวยๆเอาสวยๆ โอ้ย <laughs> ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับไปเลยไปทางนู้นเลย เออ ไปเดินไปอีก แฉะมากนะตรงนี้เดี๋ยวเอาทรายมาลงนะครับ อ่าเอาทรายมาให้แจงเล่นด้วยแล้วก็เอามาลงด้วยนะครับ ลงไว้ให้แฉะนะครับผม หญ้าพร้อมทุกอย่างพร้อมโอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผม ก็ <laughs> ยกเดี๋ยวใจเย็น อ่ะวิธีกิน วิธีกินอ่าอ่า สับปะรดกวนนะครับ อ่ะเหยียบเหยียบเหยียบให้อันนั้นมันออกมานะครับ อ่าวิธีกินของจุ๊บแจงนะครับผม อ่าก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมนี่กินละได้กินละ เขาจะไม่กินพลาสติกนะครับ ตัว บ๊ายบายครับ